เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวเช้าประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ช่วงที่ผ่านมานี้มีเกมที่เพิ่งเปิดตัวแล้วก็เป็นกระแสอยู่ในต่างประเทศอยู่เกมหนึ่งนะครับ มันมีชื่อว่า Multiversus มันคือเกมสไตล์ Smash Bros แต่ว่าสร้างอยู่ในจักรวาลของค่ายหนังยักษ์ใหญ่อย่าง Warner Brothers ซึ่งก็เป็นเจ้าของ ดี ซี Comics ด้วย เราก็เลยจะได้เห็นตัวละครอย่าง Batman Superman Wonder Woman Arya Stark Rick and Morty Scooby-Doo อยู่ในเกมเดียวกันครับ เกมดูดีมากเลยนะครับ ทั้ง Art Style แล้วก็ gameplay ฮะ ถ้าเอาไว้ปาร์ตี้ก็คงจะน่าสนุกมาก ๆ เลยทีเดียว แต่น่าเสียดายครับที่เกมนี้ไม่เปิดให้บริการในโซนบ้านเรา น่าจะเป็นเพราะปัญหาด้านลิขสิทธิ์ที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะ บางทีเราเห็นว่าบริษัทมีสิทธิ์ในหนัง แต่ไม่มีสิทธิ์ในซีรีส์ มีสิทธิ์ในซีรีส์แต่ไม่มีสิทธิ์ในแอนิเมชันการ์ตูน มีสิทธิ์ในแอนิเมชันการ์ตูนแต่ไม่มีสิทธิ์ในเพลง อะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เกี่ยวข้องทับซ้อนกันไปหมดระหว่างโซนนั้นโซนนี้ในการทำตลาดนะ เพราะฉะนั้นโอ้โห มันน่าจะเป็นเรื่องยากที่แบบเราจะได้เห็น ไอ พี แบบนี้เป็นรวมอยู่ในเกมเดียวกัน แล้วก็มาเปิดให้บริการในประเทศไทยครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะลองก็คงจะต้องหามุดเอาอย่างเดียวเลยละครับ ประเด็นต่อมาครับ Sony ประกาศว่าเกมจากซีรีส์ Yakuza ถึง แปด เกม จะมาลงให้ในบริการ PlayStation Plus ภายในปีนี้ โดยซีรีส์ Yakuza เนี่ยถือว่าเป็น Exclusive ของ PlayStation มาเป็นเวลานานแล้วนะครับ เพิ่งจะไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้นี่เองที่ต้นสังกัดอย่าง Sega ปันใจเอาเกมไปลง Xbox Game Pass แต่ตอนนี้ Sony ก็ออกมาแถลงแล้วครับว่าเกม Yakuza ทั้ง แปด ภาคจะลงให้บริการ PlayStation Plus Extra แล้วก็ Premium ด้วย โดยจะมี สี่ ภาคที่มาลงให้ก่อนภายในเดือนสิงหาคมนี้ เริ่มต้นที่ Yakuza ศูนย์ Kiwami หนึ่ง Kiwami สอง Yakuza Like a Dragon ซึ่งเป็นภาคล่าสุดนะฮะ แล้วหลังจากนั้นภาคอื่นๆ ได้แก่ภาค สาม สี่ ห้า และ หก จะตามมาลงให้ภายในปีนี้ เอาจริงๆ เรื่องนี้นี่ PlayStation สื่อสารผมว่าค่อนข้างจะงงๆนะ เพราะว่าตอนที่ตัว PlayStation Plus เวอร์ชันใหม่จะมีการเปิดให้บริการเนี่ย มันมีการพูดถึงเกี่ยวกับว่าเกมอะไรจะมาลงให้เกมอะไรจะเป็น Day one คือ Roadmap มันไม่ชัดเจนแล้วมันคลุมเครือมาก และสุดท้ายที่เขาบอกว่าเกมจะไม่มี Day one ตกลงมันมี Day one นะ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่เกมของ Sony แต่ว่าพอคุณสื่อสารออกมาว่าเกมของ Sony จะไม่ลง Day one มันเลยกลายเป็นเป็นภาพจำที่ไม่ดีให้คนฟังแล้วไม่ประทับใจว่าเอ้ยเกมของ Sony จะไม่ลงใน Day one สำหรับบริการ PlayStation Plus ในขณะที่ของ Xbox Game Pass เขาลงนะ แล้วก็พูดถึงเรื่อง PlayStation Plus tier ต่างๆ ตั้งแต่เปิดให้บริการเช่ากันมาเนี่ย ในต่างประเทศเท่าที่ผมติดตามข่าวดูค่อนข้างจะคึกคักมากนะครับ คือมีเกมใหม่เข้ามาเติมกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเกม gen ปัจจุบันหรือ gen ก่อนหน้า รวมไปถึงเกม gen คลาสสิกด้วยนะ แต่สำหรับโซนบ้านเราเนี่ยเงียบมากนะ ไม่ค่อยมีอะไรมาเติม ไม่ค่อยมีอะไรมาอัปเดต ประกอบกับ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ของ เครื่อง PlayStation เนี่ยมันค้นหาไอเทมต่างๆ ยากจริงๆด้วยครับ มันก็เลยกลายเป็นการตามอัปเดตที่ค่อนข้างจะลำบากนะ ก็ไว้มาคอยดูกันต่อไปครับว่าพวกเขาจะจัดการกับโซนบ้านเรากันอย่างไรนะในประเด็นเหล่านี้ครับ รายงานล่าสุดครับจาก Bloomberg แจ้งว่า จี ที เอ หก ภาคล่าสุดของซีรีส์ Grand Theft Auto จะเกิดขึ้นในเมืองสมมุติที่มีลักษณะจำลองมาจากเมืองไมอามี่ซึ่งเป็นที่รู้กันสำหรับแฟน จี ที เอ นะครับ เมืองที่จำลองมาจากไมอามี่ก็คือ Vice City อย่างแน่นอน แล้วก็มีตัวเอกเป็นผู้หญิงเป็นครั้งแรกของซีรีส์ แล้วก็เป็นสาวละตินด้วย ไม่เพียงเท่านั้นครับ ตัวละครเอกในภาคนี้จะมีถึง สอง คนด้วยกัน โดยได้แรงบันดาลใจมาจากอาชญากรที่มีตัวตนในประวัติศาสตร์อย่างบอนนี่และคลาย คู่รักจอมโจรที่ก่อคดีปล้นฆ่าอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายในยุคหนึ่งของสหรัฐ พร้อมกันนั้น ตัวแผนที่สำหรับโหมด single player ของเกม จะเน้นภายในตัวอาคารและก็สิ่งก่อสร้างมากขึ้น มันอาจจะหมายความว่าเราอาจจะได้เข้าไปในห้องหับ หรือว่าตึกรามบ้านช่องได้มากกว่าเดิมครับ ที่ก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่เราก็จะเน้นไปที่การตระเวนไปตามอาณาเขตของเมืองที่กว้างใหญ่มากกว่า ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ แผนที่จะยังค่อยๆ ถูกเพิ่มเติมต่อขยายไปเรื่อยๆ ตามเนื้อเรื่อง เพิ่มภารกิจ แล้วก็ยืดอายุการให้บริการของเกมให้นานยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ ทีมงานแจ้งว่าตัวเกมพัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะฮะ และน่าจะต้องใช้เวลาเพาะบ่มอีกราว สอง ปี ถึงจะพร้อมวางจำหน่าย รอกันไปยาวๆเลยครับสำหรับแฟน จี ที เอ นะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายของวันนี้ครับ ในช่วงที่ผ่านมาครับ ผมได้รับสินค้าตัวอย่างมาจากแบรนด์ที่มีชื่อว่า Power A ครับ เป็น controller Third Party เอาไว้ใช้กับ Nintendo Switch แล้วก็ พี ซี วันก่อนนี้มีการแกะกล่องครับ ผมตั้งใจที่จะทำวิดีโอ Unboxing แต่ว่าไฟล์ดันเสียครับ ไฟล์เสียงของตัววิดีโอที่อัดไว้เนี่ยมันดันเสียครับ ก็เลยอัปโหลดไม่ได้นะ วันนี้ก็เลยเอาตัววิดีโอที่เป็นภาพเปล่าๆเนี่ยมาให้รับชมกันก่อน สาเหตุที่ผมได้รับสินค้าในครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อตรวจสอบคุณภาพของตัวจอยครับ แล้วก็วิเคราะห์ว่ามันดีพอสำหรับเกมเมอร์ชาวไทยหรือเปล่า ก่อนที่จะทำเป็นตัววิดีโอรีวิวตัวเต็มออกมานะครับ ในตอนนี้ผมกำลังทดลองใช้งานพวกมันอยู่ แต่ก็อยากจะขอความช่วยเหลือจากคุณผู้ชมทุกท่านครับสำหรับใครที่เคยซื้อจอยยี่ห้อนี้มาใช้งาน ลองคอมเมนต์ติชมให้ผมฟังหน่อยว่า ข้อดีข้อเสียของมันเป็นอย่างไรนะ เพื่อจะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การใช้งานจอย Power A ให้ทุกคนได้รับทราบรับรู้กันครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับข่าวเช้าประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม ไว้พบกันใหม่คราวหน้า ก่อนจากกันไปอย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ